สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก 2 อยุธยายูไนเต็ดเสมอเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 0-0 กระบี่ FC เสมอนครปฐมยูไนเต็ดไป 1-1 สุพรรณบุรี FC เสมอสมุทรปราการซิตี้ไป 0-0 และเชียงใหม่ FC เสมออุทัยธานี FC ไป 1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อามาเลซิตี้ครับเอาชนะวิลเลียมทเวไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 23 จากการประตูของฮิวเทอร์มัน จบเกมคู่นี้ครับอามาเลซิตี้เอาชนะด้านวิลเลียมทเวไป 1-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเป็นเฮเลเคิลพ่ายกับด้านสโวไป 0-3 โดยสโวนั้นได้ประตูในนาทีที่ 8 ครับจากทางด้านของซามาลหลังจากนั้นนาทีที่ 35 ครับเป็นทางด้านของตีเลมัสวานเดนเวดยิงให้ทางด้านสโวหนีห่างเป็น 2-0 ก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของสโวหนีห่างเป็น 3-0 ในนาทีที่ 39 จากทางด้านของลินนาตายจบเกมคู่นี้ครับเฮเลเคิลพ่ายกับด้านสโวไป 0-3 มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์วินเทจนะครับเสมอ NEC ไนมาเกนไป 0-0 ฟอร์ทูน่าซิตัสเสมอ PSV ไอเฟนไป 2-2 โกเฮดิเกิลเสมออูทากไป 2-2 โคนิงเกนพ่ายกับน่านไฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป 0-3 และเอมเมนครับเสมอคัมบูไป 0-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีเอาชนะด้านคริสตัลพาเลซไป 1-0 นิวคาสเซิลเอาชนะด้านฟูแล่มไป 1-0 และท็อตแนมฮอตสเปอร์พ่ายกับทางด้านอาร์เซนอลไป 0-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอันดับ 1 ยังเป็นอาร์เซนอล 18 นัด 47 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 18 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 3 นิวคาสเซิล 19 นัด 38 แต้มอันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 18 นัด 38 แต้มอันดับที่ 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 19 นัด 33 แต้มอันดับที่ 6 ฟูแล่มครับ 20 นัด 31 แต้มอันดับที่ 7 ไบรตัน 18 นัด 30 แต้มอันดับที่ 8 แบรนท์ฟอร์ด 19 นัด 29 แต้มอันดับที่ 9 เป็นลิเวอร์พูล 18 นัด 28 แต้มอันดับที่ 10 เป็นเชลซี 19 นัด 28 แต้ม อันดับ 11 แอสตันวิลล่า 19 นัด 25 แต้ม 12 คริสตัลพาเลซ 18 นัด 22 แต้ม 13 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 19 นัด 20 แต้ม 14 ลีดยูไนเต็ด 18 นัดมี 17 แต้ม 15 เลสเตอร์ซิตี้ 19 นัด 17 แต้ม 16 วูฟแฮมตัน 19 นัด 17 แต้ม 17 บอร์นมัธ 19 นัด 16 แต้ม 18 เวสต์แฮม 19 นัด 15 แต้ม 19 เป็นเอเวอร์ตัน 19 นัด 15 แต้ม และอันดับที่ 20 เซาท์แฮมป์ตัน 19 นัด 15 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีซาสซูโอโลพ่ายกับทางด้านลาซิโอไป0-2 โตริโนพ่ายกับด้านสเปเชียไป0-1 อูดิเนเซ่พ่ายกับด้านโบโลญญาไป1-2 อาตาลันตาถล่มเอาชนะด้านซาแลนิตาน่าไป8-2 และโรม่าเอาชนะด้านฟิออเรนติน่าไป2-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสลิวเอาชนะทางด้านของทัวร์ไป5-1 อองเช่พ่ายกับด้านเกงมงฟุตไป1-2 มองเปริเย่พ่ายกับทางด้านน้องไป0-3 แรงเสมอนีสไป0-0 ตูลูสเสมอเบสไป1-1 โมนาโกถล่มเอาชนะด้านอายักซิโอไป7-1 และแลนนะครับเอาชนะด้านปารีสแซงแชงแมงไป1-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสอันดับ 1 เป็นปารีสครับ19 นัด 47 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 ลองครับ 19 นัดมี 44 แต้ม อันดับที่ 3 มาร์เซย์ 19 นัด 42 แต้ม อันดับที่ 4 โมนาโก 19 นัด 37 แต้ม อันดับที่ 5 แลน 19 นัด 37 แต้ม อันดับที่ 6 เป็นลิว 19 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 7 ลอริยอง 19 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 8 เกงมูฟูด 19 นัด 28 แต้ม อันดับที่ 9 ลียง 19 นัด 25 แต้ม อันดับที่ 10 เป็นนีส 19 นัด 25 แต้ม 11 เป็นแรงครับ 19 นัด 25 แต้ม 12 ตูลูส 19 นัด 23 แต้ม 13 น้อง 19 นัด 21 แต้ม 14 ทัวร์ 19 นัด 18 แต้ม 15 มงเปริเย่ 19 นัด 17 แต้ม 16 สตาร์บุก 19 นัด 15 แต้ม 17 แบทครับ 19 นัด 15 แต้ม 18 อายาซิโอ 19 นัด 15 แต้ม 19 โอแชร์ 19 นัด 13 แต้ม และอันดับที่ 20 เป็นอองเช่ 19 นัดมี 8 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เคตาเฟ่พ่ายกับทางด้านเอสปันยอนไป1-2 โดยทางด้านเอสปันยอนนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 6 จากทางด้านของโคเซลู หลังจากนั้นครับเคตาเฟ่ตีเสมอในนาทีที่ 7 ครับจากทางด้านของเอเนสอูนาร์ เกมทำท่าจะจบลงครับ แต่แล้วครับนาทีที่ 62 ครับเป็นเอสปันยอนขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็น2-1 จากทางด้านของคาบี้บัวโด จบเกมคู่นี้ครับเคตาเฟ่พ่ายกับทางด้านเอสปันยอนไป1-2 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเป็นอามาเรียครับเสมอกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป1-1 โดยทางด้านแอตเลติโกมาดริดนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 18 จากทางด้านของอังเกอร์คอเรีย หลังจากนั้นครับนาทีที่ 37 ครับอามาเรียครับตีเสมอได้ครับจากทางด้านของเอลบิลาตูเล่จบเกมคู่นี้ครับอามาเรียเสมอแอตเลติโกมาดริดไป1-1 โดยในนัดนี้ครับทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับโดนใบแดงไล่ออกไป 1 คนนาทีที่ 89 จากการทำฟาวล์ของเซมิโอเลกิลอน จบเกมคู่นี้ครับอามาเรียเสมอกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป1-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีชูติโรสเอาชนะเบสชาไป1-0 โกเซนซ่าเสมอเบเวนโตไป1-1 และเตนาน่าเอาชนะอัคโคลีไป 0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เออีบาเอาชนะด้านมาลาก้าไป2-1 ปูกอสเอาชนะด้านอันดอร่าไป2-1 และมิลันเดสเอาชนะด้านลูโก้ไป2-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตแลนด์ลีกคัพนะครับรอบรองชนะเลิศกลาสโกว์เรนเจอร์เอาชนะด้านอาบดีนไป2-1 โดยทางด้านอาบดีนนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 41 จากโบยันมินฮอสกี้หลังจากนั้นนาทีที่ 61 ครับเรนเจอร์ตีเสมอได้จากไลอันแจ็คเกมนำท่าจะจบลงครับแต่แล้วนาทีที่ 94 ครับเป็นทางด้านของเคมันลูทครับมายิงให้เรนเจอร์เอาชนะไปได้2-1 ทำให้กลาสโกว์เรนเจอร์ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับกลาสโกว์เซลติกในรอบชิงชนะเลิศนะครับโดยในนัดนี้ครับอับดีนครับโดนใบแดงไล่ออกนาทีที่ 93 นะครับจากการทำฟาวล์ของแอนโทนีสจวต โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ